คำว่าเปียกในภาษาเกาหลีค่ะคำว่าเปียกนะคะก็คือคำว่า 젖다 젖다 แล้วพูดเป็นประโยคก็จะเป็น 젖었어요 젖었어요 ก็คือเปียกแล้วนะคะ 옷이 다 젖었어요 옷 ตัวนี้แปลว่าเสื้อนะคะ 다 젖었어 ก็แปลว่าเปียกหมดเลยนะคะ 다ก็คือทั้งหมดนะ 젖었어 ก็คือเปียกแล้วนะคะก็แปลว่าเสื้อเปียกหมดเลยค่ะ 옷이 다 젖었어요 เสื้อเปียกหมดเลยค่ะ 바지가 다 젖었어요 바지 กางเกงนะคะ 다 젖었어 ก็แปลว่าเปียกหมดเลยก็แปลว่ากางเกงเปียกหมดเลยค่ะ 바지가 다 젖었어요 머리가 다 젖었어요 머리 ผมนะคะก็จะแปลว่าผมหรือหัวเนี่ยผมอะเปียกหมดเลยหัวเปียกหมดเลยนั่นเองนะคะ 머리가 다 젖었어요 อ่ะแต่ถ้าบอกว่า 물에 젖었어요 물 ตัวนี้แปลว่าน้ำนะคะอันนี้ก็จะแปลว่าเปียกน้ำค่ะ 물에 젖었어요 เปียกน้ำค่ะ 비에 젖었어요 비 ฝนนะคะก็จะแปลว่าเปียกฝนค่ะ 땀에 젖었어요 땀 ตัวนี้แปลว่าเหงื่อนะคะอันนี้ก็จะแปลว่าเปียกเหงื่อค่ะ 박스가 다 젖었어요 박스 กล่องนะคะจะแปลว่ากล่องเปียกหมดเลยค่ะ 가방이 다 젖었어요 가방 กระเป๋านะคะอันนี้จะแปลว่ากระเป๋าเปียกหมดเลยค่ะ 젖었어요 ที่แปลว่าเปียกแล้วนะคะส่วนถ้าบอกว่า다 젖었어요 ก็แปลว่าเปียกหมดเลยค่ะ